ธรรมะคำสอน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร ผู้ปฏิบัติพึงใช้อุบายปัญญา ฟังธรรมเทศนาทุกเมื่อ ถึงจะอยู่คนเดียวก็ตาม คืออาศัยการสำเนียก กำหนดพิจารณาธรรมอยู่ ทั้งกลางวันและกลางคืน ตาหูจมูกลิ้นกาย ก็เป็นรูปธรรมที่มีอยู่ปรากฏอยู่ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ สัมผัสก็มีอยู่ปรากฏอยู่ได้เห็นอยู่ได้ยินอยู่ ได้สูดดม ลิ้มเลีย และสัมผัสอยู่ จิตใจเล่าก็มีอยู่ ความคิดนึกรู้สึกในอารมณ์ต่างๆ ทั้งดีและร้ายก็มีอยู่ ความเสื่อมความเจริญ ทั้งภายนอกภายในก็มีอยู่ ธรรมชาติอันมีอยู่โดยธรรมดาเขาแสดงความจริง คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาให้ปรากฏอยู่ทุกเมื่อ เช่นใบไม้มันเหลืองหล่นร่วงลงจากต้น ก็แสดงความไม่เที่ยงให้เห็น ดังนี้เป็นต้น เมื่อผู้ปฏิบัติมาพินิจพิจารณาด้วยสติปัญญาโดยอุบายนี้ อยู่เสมอแล้ว ชื่อว่าได้ฟังธรรมอยู่ทุกเมื่อ ทั้งกลางวันและกลางคืนแล แก้ให้ตกเนื้อ แก้บ่อตกคาพกเจ้าไว้ แก้บ่อได้แขวนคอต่องแต่ง แก้บ่อพ้น คาก้น ย่างยาย คาย่างยาย เวียนตายเวียนเกิด เวียนเอากำเนิดในภพทั้งสาม ภพทั้งสามเป็นเฮือนเจ้าอยู่